อ่ะ ต่อไปมาดูหน้าหกสิบแปด นะ หน้าสุดท้ายของสัปดาห์นี้ หน้าหกสิบแปดอ่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่ะ จัดลำดับการดำเนินการแล้วหาผลลัพธ์แต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อแรกเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า วงเล็บเศษห้าส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนห้า แล้วก็คูณด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสองลบเศษสามส่วนสี่ เท่ากับเท่าไหร่เขามีขั้นมาให้นักเรียนละขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง อืม ขั้นที่สอง อ่ะครูเขียนข้างล่างก็ได้อะ ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ อ่า นักเรียนดูนะคะขั้นที่หนึ่งทำอะไรก่อนคะนักเรียน ทำอะไรก่อนลูกการ์ตูน ขั้นที่หนึ่งก็วงเล็บแรกเลยก็เขียนไป ห้า เศษแปด เศษห้าส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนห้า เขียนไปเลยแล้วก็เท่ากับ หนูก็ไปหาคำตอบเอา อ่ะ หาคำตอบเอาในในเศษกระดาษทดเอาสมมตินี่ครูทดในกระดาษอ่ะ อันนี้ข้อนอคือสี่สิบเนาะอ่ะห้าส่วนแปดอ่ะทดในกระดาษ ห้าส่วนแปดคูณ ห้า นะคะ แล้วก็อันนี้ก็บวกด้วยสี่ส่วนห้า คูณแปดอันนี้ไม่ต้องไปเขียนในหนังสือแบบฝึกหัดนะทดในกระดาษเอา เท่ากับอันนี้ได้ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบ บวกด้วยอันนี้ได้สามสิบสอง แปด สี่ สามสิบสอง ส่วนด้วยสี่สิบอืม ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าบวกสามสองได้เท่าไหร่จินตารัตน์ ยี่สิบห้าบวกสามสองได้เท่าไหร่ลูก
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
อ่าห้าสิบเจ็ดส่วนสี่สิบอย่างเงี้ย อืม ทำเป็นจำนวนคละ ได้หนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนสี่สิบ เราก็ตอบลงไปตรงนี้ว่าหนึ่งเศษสิบเจ็ด ส่วนสี่สิบนะคะ อ่า จากนั้นเราก็ ลบมันทิ้งไปเพราะเราทดในกระดาษ นักเรียนก็ทดในกระดาษนะแต่คำตอบมาใส่อย่างเดียว นะคะ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วขั้นที่สองก็ทำในวงเล็บที่สองต่อ ปึ๊บ เวลาเขียนคำตอบนักเรียนใส่ปากกาสีเดียวกันนะลูกไม่ต้องมาเล่นสีสันเหมือนของครูนะ อ่าขั้นที่สองก็เขียนเลย สองเศษหนึ่งส่วนสองครูเออโทษทีลบ นี่คือเครื่องหมายลบนะ เศษสามส่วนสี่ เท่ากับเหมือนเดิมคอรนอคือเท่าไหร่การ์ตูน คอรนอคือเท่าไหร่ คอรนอคือเท่าไหร่ลูก การ์ตูน คอรนอคืออะไรเนี่ย คอรนอคือ คืออะไรคะ คือสี่นะลูกเออคอรนอคือสี่นะ
เอาเหรอ
คอรนอคือสี่เพราะนั้น สองเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้บวกอ่ะใส่เครื่องหมายบวกไว้อันนี้ก็คูณสองให้มันเท่ากับสี่ทดในกระดาษนะ ลบกับเศษสามส่วนสี่อ่ะ อันนี้ก็ได้สอง บวกเศษสองส่วน สี่ ลบด้วยเศษสามส่วนสี่อ่าลบกันไม่ได้ทำยังไงดีทำเป็นเศษเกินซะ สี่คูณสองได้แปดแปดบวกสองเป็นเท่าไหร่ ก้อนนี้ แปดบวกสองเป็นสิบได้สิบส่วนสี่อ่ะลบกันได้แล้วเหลือเศษเจ็ดส่วนสี่ใช่ไหมลูก เจ็ดส่วนสี่ก็ทำเป็นจำนวนคละสี่หนึ่งสี่สี่เหลือเศษสามส่วนสี่ อ่าได้หนึ่ง เศษสามส่วนสี่ ทำอะไรจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กลูก <coughs> ขั้นที่สามหนูก็เอา สองตัวนี้ตัวสีชมพูสองอันนี้มาเขียนในนี้แทนนะคะ อ่าขั้นที่สามคือเอาวงเล็บแรกกับวงเล็บสองมาคูณกันเนาะ อ่าขั้นที่สาม ขั้นที่สามก็คือเอา หนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนสี่สิบ มาคูณกับหนึ่งเศษสามส่วนสี่ เท่ากับ กับเท่าไหร่ อันนี้ก็คิดในกระดาษเลยเนาะ คอรนอคือสี่สิบนะคะ เดี๋ยวครูเขียนคำตอบให้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนักเรียนก็ทดในกระดาษเอานะคะ ได้สองเศษเจ็ดสิบเก้า ส่วน ร้อยหกสิบ อันนี้เป็นการคูณหนูทำเป็นเศษเกิน ไม่ต้องหาคอรนอนะเมื่อกี้ครูอาจจะพูดผิด ไม่ต้องหาคอรนอทำเป็นเศษเกิน แล้วก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน แล้วก็ทำเป็นจำนวนคละ อันนี้จะไม่มีขั้นที่สี่นะครู sorry ที ไม่มีขั้นที่สี่จบแค่ขั้นที่สาม แต่ แต่เราจะต้องเขียนคำว่า ผลลัพธ์ ผลลัพธ์คือ อ่า เราต้องเขียนว่าผลลัพธ์ ผลลัพธ์ อืมผลลัพธ์คือ ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์มาจากไหน มาจากตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายที่เราคิดได้ เราเอามาใส่เลยค่ะ สอง เจ็ด เจ็ดสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จบข้อหนึ่ง ประมาณนี้ อีกสามข้อทำเองได้ไหมคะนักเรียน ได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ อ่ะทีนี้ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังอีกรอบ ข้อที่สอง สาม และสี่จะไม่มีเครื่องหมายวงเล็บ วิธีการทำให้นักเรียนเนี่ย ทำการคูณกับการหารก่อน เช่นข้อที่สอง ทำคูณหรือว่าหารก่อนก็ได้ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ข้อสองเนี่ยจะเป็นหารแล้วก็ลบแล้วก็คูณใช่ไหมนักเรียน ใช่ไหม ดูโจทย์อยู่ปะคะ ใช่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาให้ทำจากซ้ายไปขวา หนูจะต้องทำหารก่อนนะลูกแล้วค่อยไปคูณ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นวงเล็บแรกคือหาร วงเล็บที่สองคือคูณ เสร็จแล้วค่อยจับมาลบกัน เข้าใจไหม เออ นี่คือข้อสอง ส่วนข้อที่สาม อ่า มีคูณ แล้วก็ไปลบ แล้วก็ไปบวก แล้วก็ไปหาร หนูจะต้องทำคูณข้างหน้าก่อน คู่แรกคือคูณ คู่ที่สองคือหารข้างหลังสุด ทำคูณทำหารก่อน แล้วค่อยกลับมาทำลบ ลบก็คือเอาคำตอบของคู่แรกมาลบกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดส่วนสามสิบ ได้เท่าไหร่ แล้วค่อยมาบวกกับ เอาคำตอบที่ได้มาบวกกับไอ้คำตอบของการหาร มันจะคล้ายๆกับข้อเก้านะคะ คล้ายๆข้อเก้าอันนี้ อ่า ข้อสามข้อสี่จะคล้ายๆกับข้อเก้าเลย ข้อที่มีสี่ขั้นตอนอ่ะ ที่ไม่มีเครื่องหมายอ่ะ นักเรียนไปดูข้อนั้นประกอบได้เลยนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย อ่า งั้นวันนี้ครูจะจบคลิปเท่านี้นะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้จะเป็นวิชาอื่นเนาะ โอเค see you next time บ๊ายบาย ออกได้เลยค่ะ